สวัสดีค่ะ มาฟังพยากรณ์อากาศกับ Nuis นะคะ ประจำวันพุธที่ 12 กรกฎาคมค่ะ พร้อมกับอัปเดตจาก ECMWF และ GFS ค่ะ แต่ก่อนที่เราจะไปรับฟังข่าวกันนั้น Nuis ขอขอบคุณข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยาค่ะ แล้วก็ขอขอบคุณทุกคนที่ติดตามและเป็นกำลังใจให้ Nuis มาตลอด ทุกคนเขียนเข้ามาคุยเข้ามารายงานสภาพอากาศได้ค่ะ ว่าวันนี้ฝนฟ้าเป็นยังไงกันบ้างนะคะ ฝนฟ้าอากาศในวันนี้ค่ะ เช้านี้มีฝนตกแนวชายฝั่งจังหวัดจันทบุรีและตราดค่ะ ภาพรวมในวันนี้นะคะ ทุกภาคค่ะ ฝนลดลงเหลือ 40% เน้นในช่วงบ่ายค่ำโดยฝนก็จะตกเยอะหน่อยนะคะ ในภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน ภาคกลางด้านตะวันตก ภาคตะวันออกด้านรับลมใกล้ชายฝั่งค่ะ ส่วนภาคใต้วันนี้มีฝน 20% เน้นในอ่าวไทยค่ะ และสัปดาห์หน้า เตรียมลุ้นพายุก่อตัวในทะเลจีนใต้ 1 ลูกค่ะ และสัปดาห์ปลายเดือนก็อีก 1 ลูกนะคะ และตอนนี้ค่ะเรามาฟังลักษณะอากาศทั่วไปประจำวันนี้กันค่ะ มรสุมตะวันตกเฉียงใต้พัดปกคลุมทะเลอันดามัน ประเทศไทยและอ่าวไทย ซึ่งลักษณะเช่นนี้ทำให้ประเทศไทยยังคงมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นค่ะ โดยที่ภาคเหนือมีฝนฟ้าคะนอง40%ของพื้นที่ ส่วนมากนะคะ บริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย พะเยา ลำพูน ลำปาง ตาก สุโขทัย และกำแพงเพชร ภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีฝนฟ้าคะนอง30%ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดเลย หนองบัวลำพู อุดรธานี ชัยภูมิ ขอนแก่น สกลนคร นครพนม และนครราชสีมา ภาคกลาง กรุงเทพมหานครและปริมณฑล มีฝนฟ้าคะนองค่ะ40%ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัด อุทัยธานี กาญจนบุรี สุพรรณบุรี ราชบุรี สมุทรสงคราม นครปฐม และสระบุรีค่ะ ภาคตะวันออก มีฝนฟ้าคะนอง40%ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดนครนายก ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด และที่ภาคใต้ทั้งสองฝั่งนะคะ ทั้งฝั่งอ่าวไทยและฝั่งอันดามัน ก็มีฝนฟ้าคะนองค่ะ40%ของพื้นที่เท่ากันเลยนะคะ ส่วนมากบริเวณจังหวัดเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ สงขลา ยะลา ปัตตานี นราธิวาส ระนอง พังงา และภูเก็ตค่ะ และตอนนี้นะคะเรามาอัปเดตจาก ECMWF และ GFS กันค่ะ เตือนค่ะ ตั้งรับพายุโซนร้อนนะคะ ที่จะเข้าภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน รอยต่อสปป.ลาวค่ะ และภาคเหนือตอนบน ในช่วงวันที่ 19 ถึง 21 กรกฎาคม โดยนะคะฝนจะเริ่มเพิ่มขึ้นตั้งแต่วันที่ 14 กรกฎาคม ถึง 27 กรกฎาคมค่ะ และนอกจากนี้ค่ะ ยังมีพายุในทะเลจีนใต้ลูกที่ 2 ก่อตัวตามมาติดๆค่ะ บวกกับพายุในอ่าวเบงกอลและร่องมรสุม ใครที่ยังไม่ได้น้ำนะคะ รอลุ้นค่ะ มีโอกาสสูงมากๆ จบพยากรณ์อากาศแล้วพบกับ Nuis ได้ใหม่ในคลิปหน้า ขอบคุณทุกคนมากค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย